สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องลูกๆของรูเดียสว่ามีใครกันบ้างอาจมีหลายช่องทำไปแล้วนะครับแรกๆผมก็คิดว่าจะไม่ทำเหมือนกันแต่ช่องของพวกเราก็ทำเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพมาหลายคอนเทนต์แล้วก็คงจะไม่ทำไม่ได้สำหรับหลายคนที่สนใจจะหาซื้อนิยายเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพมาอ่านนะครับผมได้เอาลิงก์มาจาก Shopee ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับถ้าสนใจเล่มไหนสามารถกดซื้อได้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับลูกๆแต่ละคนของรูเดียสมีใครกันบ้างและอนาคตพวกเขาเหล่านั้นจะมีบทบาทสำคัญอะไรต้องเริ่มที่คนแรกเลยครับลูซี่เกแลตลูซี่เกิดเมื่อปีมังกรก่อที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม เป็นเผ่าพันธุ์ลูกผสมนะครับเอลฟ์มนุษย์อาจจะมีสายเลือดของเอลฟ์ประมาณหนึ่งส่วนสี่เธอเป็นลูกคนโตและลูกสาวคนโตของบ้านเกแลตและยังเป็นลูกคนแรกของรูเดียสและซิลฟี่อีกในอนาคตเธอจะแต่งงานกับคายกิมมัวและไปอาศัยอยู่ประเทศมิลิตถ้าใครยังไม่รู้ว่าคายคือใครคายคือลูกของเอลินาลิเซ่กับคลิปนะครับต่อจากนี้จะมี spoil ครับผมอาจจะเตือนช้าไปหน่อยแต่ก็ยังมีข้อสงสัยที่ว่าเอลินาลิเซ่คือคุณย่าของซิลฟี่แล้วลูกของคุณย่าก็มาแต่งงานกับลูกของหลานอาจจะเรียกยากเหมือนกันนะครับถ้าทุกคนเรียกยังไงก็สามารถบอกกันได้เลยเพราะผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันในช่วงที่ลูซี่เกิดซิลฟี่ยังทำงานเป็นองครักษ์ให้กับเจ้าหญิงอาเรียลเลยมีเวลาอยู่บ้านที่น้อยมากจึงต้องจ้างแม่นมมาดูแลลูซี่ชั่วคราวซึ่งแม่นมคนนั้นก็คือซูซานนะครับคนที่ออกมาในภาคสองช่วงแรกนั่นแหละในมุมมองของล็อกซี่ลูซี่เป็นเด็กที่เรียบร้อยน่ารักกินเก่งและไม่ค่อยร้องไห้หลายอย่างเหมือนกับรูเดียสสมัยเด็กเลยล็อกซี่จึงเอ็นดูและรักเหมือนกับลูกของตัวเองเวลาที่รูเดียสไปทำงานนอกบ้านหลายครั้งทำให้ลูซี่ที่ตอนอายุสามขวบเห็นรูเดียสเป็นคนแปลกหน้าเธอจึงมักวิ่งหนีรูเดียสอยู่ตลอดเพราะคิดว่าใครไม่รู้อยู่ดีก็มาบ้านแล้วก็หายไปและตอนที่ลูซี่พบกับออสเตดครั้งแรกลูซี่คิดว่าออสเตดมีผมสีขาวแบบเดียวกับแม่ของเธอเธอจึงเรียกออสเตดว่าป้าป๋าจากนั้นลูซี่ได้ดึงผมสีขาวของออสเตดเล่นโดยออสเตดก็ไม่ได้โกรธแต่กลับดีใจที่มีคนทำแบบนี้กับตัวเองแต่รูเดียสนี่แค้นมากเลยครับอยากสังหารออสเตดในตอนนั้นทันทีเลยแบบมาแย่งความรักจากลูกเขาได้ไงในบรรดาลูกๆของรูเดียสทั้งหมดลูซี่คือหลานคนโปรดของออสเตดหากลูซี่ร้องไห้ออสเตดก็จะโผล่มาปลอบน้องเสมอครับเมื่อลูซี่อายุได้เจ็ดขวบเป็นช่วงที่ลูซี่ต้องเข้ามหาลัยลาโนแล้วนะครับเธอก็จะรู้ว่ารูเดียสคือพ่อจริงๆของเธอแล้วโดยลูซี่ในวัยนี้ก็จะเป็นสาวฮอตของเมืองชาลีอาเด็กแถวนั้นยกให้เธอเป็นพี่ใหญ่มีแต่คนอยากเป็นเพื่อนและอยากมาเล่นกับเธอด้วยที่เธอมีอิทธิพลเป็นลูกสาวของบุคคลที่พิเศษอย่างรูเดียสด้วยแหละครับลูซี่มักจะคิดเองเสมอว่าพ่อของเธอเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่และคิดว่ารูเดียสไม่คาดหวังในตัวลูกๆที่ไร้ประโยชน์ด้วยความคิดนี้แหละครับจึงทำให้ลูซี่ตั้งใจเรียนอย่างหนักเพื่อให้รูเดียสภูมิใจในตัวเธอและหวังให้รูเดียสชมเธอบ้างแต่จริงๆแล้วรูเดียสไม่ใช่แบบว่าไม่คิดถึงอะไรแบบนั้นนะครับรูเดียสให้ความอิสระกับลูกทุกคนเฉยๆไม่ได้แบบต้องตั้งความหวังกับลูกว่าต้องเป็นอย่างนี้นะแต่ด้วยความเชื่อแบบนั้นของเธอจึงได้ไปปลูกฝังความคิดให้กับน้องๆจนเข้าใจความคิดของรูเดียสผิดไปพวกน้องๆของเธอ บางคนก็คิดว่ารูเดียสไม่ได้คาดหวังในตัวลูกๆเช่นกันจนไม่กล้าเข้าใกล้รูเดียสยกเว้นแต่คริสติน่ากับลาล่าครับและมีเหตุการณ์หนึ่งครับที่ลูซี่เคยโดนตีจนก้นลายและถูกเอลิสไล่ออกไปนอนนอกบ้านมาแล้วเพราะเธอสงสัยว่าทำไมลิเลียต้องเป็นคุณย่าทั้งๆที่เป็น maid ของบ้านเกแลตซึ่งเอลิสโกรธมากที่ลูซี่ไม่เคารพคนในบ้านลูซี่มีคุณอาอยู่สองคนคือนอนกับไอชาโดยเธอเคารพคุณอาทั้งสองคนแต่ชอบนอนมากกว่าซึ่งลูซี่ได้ยกให้นอนเป็นไอดอลของเธอส่วนไอชาก็เคารพแม้จะไม่ค่อยได้คุยกันมากนักเท่าไหร่ครับโดยคุณอาทั้งสองไม่ชอบให้ลูซี่เรียกว่าคุณอาเพราะอายุห่างกันไม่มากเพียงสิบปีเท่านั้นโดยไอชาถ้าถูกเรียกว่าคุณอาเธอจะโกรธมากอาวุธที่ลูซี่ใช้อันนี้ไม่ทราบนะครับว่าคืออะไรความสามารถในการต่อสู้ยังไม่ค่อยถูกกล่าวถึงแต่ด้วยหลักสูตรของบ้านเกแลตแน่นอนว่าไม่มีทางด้อยกว่าคนธรรมดาแน่นอนโดยถ้านับพวกศาสตร์วิชาดาบและเวทมนต์ฝีมือของลูซี่ก็จะอยู่ในขั้นศักดิ์สิทธิ์หรือสูงกว่านั้นและถ้าจับพวกลูกๆของรูเดียสมาต่อสู้กันคนที่ได้รับชัยชนะก็จะคือลาล่าไม่ก็ลูซี่นั่นแหละครับต่อมานะครับลูกคนที่สองลาล่าเกแลตลาล่าเกิดเมื่อปีมังกรเกาะที่ สี่ร้อยยี่สิบหก เป็นเผ่าพันธุ์ลูกผสมเช่นกันครับเผ่ามิเกิดและก็เผ่ามนุษย์เธอเป็นลูกคนรองและยังเป็นลูกคนแรกของรูเดียสและล็อกซี่เรียกว่าเป็นลูกสาวสุดแสบของรูเดียสก็ว่าได้เลยครับเธอเป็นลูกที่ทำให้พ่อแม่หนักใจตั้งแต่เด็กเพราะตั้งแต่ที่ลาล่ายังเป็นเด็กลาล่าก็ไม่พูดเลยจนรูเดียสกับเหล่าแม่แม่พากันกังวลว่าลาล่าเป็นเด็กพัฒนาช้าหรือเปล่าแต่ก็มาค้นพบว่าเธอมีการสื่อสารแบบโทรจิตเช่นเดียวกับเผ่ามิเกิดได้และลาล่ามักจะใช้ความสามารถนี้พูดคุยกับเซนิสอยู่เสมอสรุปก็คือลาล่าสามารถพูดได้ตั้งแต่เกิดเลยนะครับโคตรเจ๋งนะคนนี้เมื่อลาล่าเกิดก็จะมีลีโอครับหมาป่าศักดิ์สิทธิ์แห่งเผ่าเดรูเดียหรือเผ่าสัตว์ป่านั่นแหละคอยดูแลเธออยู่ข้างๆเสมอลาล่ามีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับคุณแม่ผู้ให้กำเนิดอย่างล็อกซี่มากและมีรอยยิ้มพิมพ์ใจแบบเดียวกับรูเดียสลาล่าชอบถักเปียผมข้างเดียวและคนที่มีรอยยิ้มพิมพ์ใจแบบรูเดียสก็จะมีนอนลาล่าและอาร์ตลาล่าเป็นหลานรักของคุณย่าเซนิสครับในมุมมองของเซนิสลาล่าเป็นเด็กดีร่าเริงชอบพูดทั้งวันช่วงที่ออสเตดมาบ้านเซนิสก็ยังอุ้มลาล่าไปให้ออสเตดอุ้มบ้างเผื่อออสเตดจะใจดีกับหลานสาวของเธอบ้างเช่นกันกิจกรรมประจำวันของลาล่ากับเซนิสคือนั่งมองดูพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกด้วยกันเป็นอะไรที่ผมไม่เข้าใจมากกับคุณย่ากับคุณหลานสองคนนี้นะครับและลาล่าก็ยังเป็นเหลนรักของคุณทวดแคร์ด้วยก็คือยายของรูเดียสและก็เป็นแม่ของเซนิสก็คือลาล่าครองใจทั้งคุณยายและก็คุณย่าทวดไปเลยในวัยเด็กครับลาล่าชอบเหม่อลอยไม่ได้มีนิสัยอันธพาลเลยแต่ที่ปัจจุบันลาล่ากลายเป็นนักเลงอย่างที่เห็นก็เพราะว่าเอลิสทนดูไม่ได้ที่เห็นลาล่าโดนเด็กเกเรแถวบ้านรังแกแล้วลาล่าก็ไม่ตอบโต้เด็กพวกนั้นเลยเอลิสจึงจับลาล่ามาสอนให้รู้จักสู้คนบ้างอย่ายอมให้เขารังแกอยู่ฝ่ายเดียวเลยสอนวิชาการต่อสู้ให้นางไว้ป้องกันตัวซึ่งผลของการฝึกนั้นทำให้ลาล่าจัดการกับเด็กเกเรแถวบ้านที่มากวนเธอได้หมดและกลายเป็นอันธพาลซะเองครับเอลิสคือผู้เปลี่ยนนิสัยของลาล่าจากเด็กสาวขี้อายกลายเป็นอันธพาลแถวบ้านแทนก็คือเด็กแถวบ้านจากที่รังแกลาล่าตอนนี้คือโดนลาล่ารังแกไปแล้วครับลาล่าคือลูกสาวที่ว่านอนสอนง่ายที่สุดของเอลิสเพราะทั้งสองชอบออกตรวจตาในรอบๆเมืองอยู่ด้วยกันเสมอโดยลาล่าจะนั่งบนหลังของลีโอทุกครั้งลีโอจะไม่ยอมออกไปไหนหากไม่มีลาล่าอยู่ด้วยถ้ามีคนอื่นมานั่งบนหลังลีโอ ลาล่าจะต้องเป็นคนนั่งหน้าเท่านั้นในตอนแรกรูเดียสอัญเชิญลีโอมาเพื่อดูแลคนในบ้านแต่พอล็อกซี่ท้องลูกคนแรกลีโอก็หันมาดูแลล็อกซี่แทนพอลาล่าเกิดก็กลายเป็นลูกสมุนของลาล่าแบบสมบูรณ์เลยครับลาล่าชอบแกล้งคนมากแต่ลาล่าก็ไม่แกล้งคนที่อายุน้อยกว่าเธอและอ่อนแอกว่าซึ่งรูเดียสออสเตดคามันที่สามก็เป็นเหยื่อที่ถูกเธอแกล้งมาเสมอเวลาที่ลาล่าทำผิดจะหนีความผิดมาซ่อนตัวที่ออฟฟิศของออสเตดและลาล่าก็ยังมีคู่หูอยู่ด้วยนะครับที่ไปแกล้งคนอื่นนั่นก็คือน้องชายอย่างอาร์ตทั้งสองชอบพากันไปแกล้งคนอยู่เรื่อยโดยเฉพาะแกล้งพ่อนั่นแหละครับซึ่งลาล่ามักจะถือว่าอาร์ตเป็นสหายที่เท่าเทียมกันแต่ในมุมมองของอาร์ตลาล่าเป็นพี่สาวที่ขี้เกียจไม่สนคำสอนของคุณแม่ทั้งสามและชอบโดดเรียนอยู่เสมอหลังจากที่ลาล่าเรียนจบแล้วเธอก็ทำงานเป็นนักวิจัยให้กับมหาลัยลาโนเธอทำการศึกษาและค้นคว้าเวทมนต์พยากรณ์และเวทมนต์อัญเชิญอย่างหนักในห้องวิจัยส่วนตัวของเธอลาล่าก็ชอบขนมหวานเช่นเดียวกับแม่ของเธอและยังเคยฉกขนมหวานของล็อกซี่ไปกินอีกด้วยลาล่ามีความคิดอยากมาอยู่ที่มิลิตครับเพราะขนมที่นี่อร่อยมากช่วงที่ลาล่านอนหลับเธอชอบถอดเสื้อผ้าออกเหลือเพียงชุดชั้นในแล้วก็เข้านอนแบบนั้นเลยพฤติกรรมนี้เหมือนกับล็อกซี่แม่ของเธอนั่นแหละครับและมีอะไรที่เซอร์ไพรส์รู้ไหมครับรูเดียสชอบย่องไปข้างหลังจับหน้าอกของล็อกซี่แต่มีครั้งหนึ่งรูเดียสพลาดย่องไปจับหน้าอกของลาล่าแทนเพราะรูเดียสดูจากข้างหลังแล้วเหมือนล็อกซี่มากเลยจับผิดคนที่จริงมันเป็นแผนของลาล่านั่นแหละครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมารูเดียสต้องเรียกชื่อล็อกซี่ก่อนเสมอและลาล่าก็ชอบเอาเรื่องนั้นมาข่มขู่รูเดียสเพื่อเอาผลประโยชน์แสบมากครับลูกคนนี้เราลูกๆทั้งหกคนของรูเดียสมีเพียงคริสติน่าและลาล่าเท่านั้นที่กล้าเข้ามาเล่นกับรูเดียสแต่ลาล่าเข้ามาเล่นด้วยเพราะหวังอะไรจากรูเดียสไม่เหมือนกับคริสติน่าที่เข้ามาอ้อนนะครับช่วงที่ซิกฮาร์ดมาลาเพื่อออกเดินทางไปช่วยเพื่อนรักสร้างอาณาจักรลาล่าได้บอกว่าซิกถึงแม้ตัวจะไกลกันหรือผ่านไปกี่สิบปีแต่พวกเราก็ยังเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมอย่าลืมล่ะเนื้อเรื่องนี้จะอยู่ในภาคฮีโร่ผู้ว่างงานบทที่สิบสามนะครับลาล่าเป็นคนที่ยึดมั่นในความคิดของตัวเองแต่จะแสดงความรู้สึกไม่เก่งซึ่งลาล่าก็รักพ่อของเธอมากๆแต่ไม่ค่อยแสดงออกให้เห็นหลังจากนั้นเธอก็มีอายุครบ ยี่สิบ ปี ลาล่าได้ออกผจญภัยโดยบอกไว้ว่าจะกลับมาบ้านครั้งหน้าจะพาผู้ชายกลับมาด้วยซึ่งกว่าจะถึงตอนนั้นรูเดียสกับเอลิสก็น่าจะไม่อยู่แล้วครับหมายถึงน่าจะขิดแล้วนั่นแหละโดยลาล่าบอกว่าถ้าอยู่ที่นี่ต่อตนเองจะแพ้เพราะความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งของลาล่าคือการเห็นนิมิตบางอย่างในอนาคตลาล่ามีพลังล่วงรู้อนาคตเช่นเดียวกับเทพมนุษย์ก่อนที่ลาล่าจะออกเดินทางพวกรูเดียสและภรรยาได้มอบสิ่งต่างๆให้กับลาล่าดังนี้รูเดียสให้เสื้อคลุมสีเทาที่ตนเองเคยใส่ช่วงผจญภัยในทวีปปีศาจและไม้เท้าคู่กายอควาฮาเทียอันนี้ลาล่าชอบสุดๆเลยครับซิลฟี่ได้ทำตำราอาหารให้ล็อกซี่ให้หมวกที่เธอเคยใส่ประจำเอลิสให้มีดเวทที่เอลิสบอกว่าสามารถฆ่าออสเตดได้อนาคตเธอจะเป็นผู้กล้าโดยเป็นตัวแปรสำคัญในการช่วยออสเตดผนึกเทพมนุษย์สาเหตุที่เทพมนุษย์หลอกใช้รูเดียสก็เพื่อที่จะขัดขวางไม่ให้รูเดียสกับล็อกซี่สมหวังกันเพราะเทพมนุษย์กลัวว่าถ้าลาล่าเกิดพอดีพี่แกเห็นอนาคตที่เลวร้ายของตัวเองครับพลังแห่งชะตาพลังนี้เป็นอีกหนึ่งตัวแปรในการต่อสู้กับเทพมังกรและเทพมนุษย์เทพมนุษย์ชักนำหรือหลอกใช้ผู้อื่นที่ชะตาแรงเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์เทพมังกรใช้วิชาลับเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ได้ในเรื่องนี้คนที่มีชะตารุนแรงและแข็งแกร่งมากๆก็จะมีรูเดียสซิลฟี่ล็อกซี่เอลิสและเหล่าลูกหลานของรูเดียสซึ่งลาล่า กับเฟอริสจะมีชะตาที่เหนือกว่ารูเดียสซะอีกครับเฟอริสนี่จะเป็นหลานของอาร์ตและเป็นเหลนของรูเดียสนะครับถ้านับพวกศาสตร์วิชาดาบฝีมือของลาล่าอยู่ในขั้นศักดิ์สิทธิ์หรือสูงกว่านั้นและถ้าพวกลูกๆของรูเดียสมาสู้กันคนที่จะได้รับชัยชนะก็คือลาล่าไม่ก็ลูซี่นั่นแหละครับต่อมานะครับลูกคนที่สามอาร์ตเกแลตอาร์ตเกิดเมื่อปีมังกรก่อที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เผ่ามนุษย์แท้เลยนะครับเขาเป็นลูกคนที่สามของบ้านและเป็นลูกชายคนโตของบ้านเกแลตด้วยเป็นลูกคนแรกของเอลิสและรูเดียสสิ่งที่ชอบหน้าอกผู้หญิงครับเล็กใหญ่ไม่สำคัญครับผมเอาหมดเลยและสิ่งที่อาร์ตไม่ชอบก็คือหน้าอกผู้ชายครับอาร์ตเป็นลูกเพียงคนเดียวที่รูเดียสไม่ได้อยู่ด้วยตอนที่เอลิสคลอดมาอาร์ตชื่นชอบหน้าอกของผู้หญิงทั้งหมดไม่สนว่าจะเล็กหรือใหญ่โดยหน้าอกที่เขาชอบมากที่สุดคือหน้าอกของเอลิสผู้เป็นแม่ของเขาเองนั่นแหละครับนิสัยนี้อาร์ตได้รูเดียสมาเต็มๆเลยโดยความหมายชื่อของอาร์ตนะครับถูกตั้งตามวีรบุรุษในตำนานคนแรกของเผ่ามนุษย์ที่มีการจารึกในประวัติศาสตร์เขาเป็นผู้ที่ก่อตั้งอาณาจักรอัสลาและยังจัดการจักรพรรดิโลกปีศาจอย่างคิซิกาคิซิริด้วยเมื่อครั้งที่อาร์ตยังเป็นเด็กเล็กและรูเดียสจะอุ้มอาร์ตขึ้นมาอาร์ตก็จะแหกปากร้องมาทันทีก็คือมันไม่ให้ผู้ชายอุ้มแต่จะให้ผู้หญิงอุ้มเท่านั้นแหละครับแล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งด้วยนะครับที่ออสเตดแอบเข้ามาในบ้านรูเดียสเพื่อจะเล่นกับพวกเด็กๆระหว่างนั้นออสเตดก็ได้ไปอุ้มอาร์ตขึ้นมาอาร์ตก็แหกปากขึ้นร้องทันทีเอลิสเลยเข้ามาดูครับพอออสเตดรู้ว่าเอลิสกำลังมาก็รีบหนีออกจากบ้านไปท่าทางที่เป็นเอกลักษณ์ของเอลิสนั่นก็คือการยื่นอกกางขาทำท่าไขว่แขวนส่งเสียงแบบฮึออกมาอาร์ตได้รับเอกลักษณ์นั้นมาแบบเต็มๆอาร์ตก็ถือว่าเป็นคนหัวดีมีความขยันหมั่นเพียรเพราะได้รับการฝึกสอนมาจากเหล่าอาจารย์อัจฉริยะของบ้านเกแลตทั้งหมดเลยอาร์ตเป็นคู่หูของลาล่าที่ทั้งสองจะพากันไปแกล้งคนด้วยกันเสมอโดยเฉพาะแกล้งพ่อนั่นแหละครับก็คือลาล่าเซียมแล้วอาร์ตก็ทำตามอาร์ตมีภรรยาตอนที่เขาอายุแค่สิบเอ็ดปีเท่านั้นโดยภรรยาของเขาก็คือไอชาน้องต่างแม่ของรูเดียสก็คือมันเล่นอาตัวเองครับไอชานี่เกิดในมังกรเกาะที่ สี่ร้อยสิบสาม เธออายุมากกว่าอาร์ตสิบสี่ปีและอาร์ตก็มีลูกคนแรกตอนที่เขาอายุได้แค่สิบสองปีโดยมีลูกชายชื่อว่าลีลอยและลีลอยก็มีลูกสาวที่ชื่อว่าเฟอริสเด็กสาวผมแดงเหลนของรูเดียสที่มีพลังชะตาเหนือกว่ารูเดียสเช่นเดียวกับลาล่าและเฟอริสก็จะมีบทด้วยนะครับปัจจุบันนะครับอาร์ตได้ออกเรือนไปอาศัยอยู่กับไอชาแต่ก็ยังอยู่ในเมืองชาริอาเหมือนเดิมอาวุธที่ใช้ก็คือดาบไม่ทราบชื่อพลังและความสามารถคือด้านวิชาดาบอาร์ตเป็นผู้สำเร็จวิชาดาบยาวแห่งแสงหรือสำนักเทพดาบขั้นศักดิ์สิทธิ์เลยทีเดียวถือว่าเก่งเลยนะครับเพราะเขาได้รับการฝึกสอนโดยตรงจากเอลิสที่เป็นถึงราชาดาบด้านเวทมนต์นะครับอาร์ตเองก็เป็นถึงผู้ใช้เวทมนต์เพลิงและวารีขั้นสูงถึงจะไม่ถนัดเวทฮิวแต่ก็ใช้ได้ถึงขั้นกลางถ้านับพวกศาสตร์วิชาดาบและเวทมนต์ฝีมือของอาร์ตก็อยู่ในขั้นราชาเลยเสียดายนะครับที่อาร์ตเป็นแค่เผ่ามนุษย์ในภาคต่ออาร์ตคงจะแก่ไม่ก็ตายไปแล้วก็ได้ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะขอหยุดไว้ที่อาร์ตก่อนนะครับ part สองอาจจะลงพรุ่งนี้ไม่ก็มะรืนขอโทษที่ทำเป็น part ๆนะครับคลิปอาจจะสั้นไปหน่อยเนื่องจากผมตั้งใจจะลงคลิปทุกวันอย่างสม่ำเสมอเลยไม่มีเวลาทำคลิปยาวต้องขอโทษด้วยนะครับขอบคุณข้อมูลจากเพจเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพอเดบาแลนยังไงก็ฝากกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามให้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายแล้วก็อย่าลืมไปซื้อนิยายเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพในใต้ลิงก์ไว้ด้วยนะครับ